แห่องค์องค์กฐินรอบอุโบสถ ประมาณเที่ยงเก้านาทีนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดวังทองเวฬุวันนะคะ ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศในงานบุญกฐินนะคะ ของบริษัท World Class Innovation นะคะ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศในงาน ทั่วๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแห่แล้วก็ฉลองนะคะ ก็คือเริ่มเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศในงานนะคะ
สวัสดีครับพี่ใหญ่
พิธีการดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทอดกฐินสามัคคีในวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าแดดจะแรงแค่ไหนนะคะ แต่ว่าทานน้ำใจ แล้วก็ความอิ่มบุญของพวกเราทุกคนนะคะทำให้บรรยากาศ ก่อนจะร้องเพลงยายแลมต้องฟัง signature ของหญิงพิธีการก่อน ช่วยตอบให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ใหญ่แลบ
ใครตอบเพลงอาทิตย์ ฉันคืนแรงว่าแฟนอยู่บนปลายฟ้า คงละอ่อนแรงพอแสงเปิดฟ้า ครั้งดู คอยรักที่จะเติมเต็มในสูงอ้อใจครึ่งดวงเฝ้ารอนานนานนาน อันนี้พี่บอกคะจ๋าช่วยเรานะจ๊ะ ฉันหายใจที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจของฉันเป็นดวง สิบห้าเป็นมาเป็นสาวรำวงมาใส่กระเป๋า มาเป็นกัน ไปสโนมัวมันคืนเดินแรงอาราอาลับอยู่ แดงรำเราเกิดมาเป็นคนถ้อยคำประดาประดำดังเม็ดดินเม็ดทรายขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณอาจารย์สมภาพนะคะ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการกางเต้นในวันนี้ คนนี้แหละค่ะคนที่หล่อๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะตีลังกาโชว์ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็จบไปนะคะกับ
ทุกคนทุกท่านทุกคณะ เนี่ยนะทุกพุ่ม
น้องหญิงทิติการนะคะที่ได้ขึ้นไป
พุ่มพระป่าพุ่มกัน
บุญได้
ใจวันนี้มาร่วม
เพราะสถานที่ตรงนั้นแคบขอความกรุณาด้วยนะครับ อย่าเอาที่นอกก็ได้แต่ช่วยกรุณาระวัง นั่นด้วยนะครับถ้าทุบนี้เราก็ไปใครไม่ได้เลย แปดเจ็ดเก้าหก มาตีห้าท่านหนึ่งนะครับเพราะผมก็หมดแรงแล้ว
เอา
ต้นไม้เรียง
ค่อยๆโปรยไปค่อยๆโปรยไป
ผลไม้สด ปุ๋ยที่ปลูกไว้ให้ ทำปุ๋ยที่เรียกว่า ตกดินใส่ต้นไม้ทุกอย่างทั้งงามทั้งดกทั้งผลใหญ่เป็น
อาวิหิจจิตตาภริตัง ภานัน ตุ สัพ ใจบุญ ทุกท่านนะพร้อมคณะของท่าน ครูประหลัดปิว อาสา
วันนี้ครับ
หรือพุ่มพระป่าพุ่มกฐิน
ดับเบิลยูซี ไอ World Class Innovation
อย่าให้คณะ
มาถวายกฐิน
ภาพ
องค์ใหญ่
คณะท่านเจ้าภาพซึ่งเป็นประธาน
เมื่อกี้ท่านประธานท่านรองคณะผู้บริหาร และพี่น้อง
จะได้จุด
World Class Innovation เรียกว่าทั้งผู้นำสูงสุดผู้นำ
ธูปเทียนนะครับ บูชาพระรัตนตรัย
ทุกฝ่ายมาร่วมกันเพื่อจะแห่รอบอุโบสถ และสำคัญครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็
วันนี้มีความสุขสุดๆเลย
จะ ได้เชิญ
ทั้งท่านประธานท่านรองและผู้บริหาร
นะประธาน
นะครับในกฐินวันนี้ถือว่าเป็นกฐินยิ่งใหญ่
ที่จะได้ออกมา
ที่เรียกกันว่าสุดยอดของกฐินโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
จุดเทียนธูป บูชาพระรัตน
ผมลำไปสามรอบเลยนะ
เพราะฉะนั้นท่านประธาน
รอบอุโบสถเหมือนกัน
ให้โยมปลอดภัยมีโชคมีลาภปีหน้าฟ้าใหม่ขอโยมมาศรัทธา
สารอาหารอะไรต่อพืช เป็นเวอร์แพลนอะมิโนนะครับแล้วก็ไคโตซานสูตรใหม่ เป็นผง ไคโตซานปกติเป็นน้ำอันนี้เป็นผงนะเป็นผงแล้วก็ปรากฏว่า สามารถเป็นผงไฮเทค ใช้ง่าย ละลายไว เห็นผลทันใจ ถ้าพูดไปเนี่ยสองสามวันสูตรใหม่นี่นะครับรวมกันเป็นเรียกว่าคู่หูเนี่ยเวอร์แพนอะมิโนกับไคโตซานผง ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับสามวัน ถ้าบำรุงใบใบออก เขียวมัน ท่านจะดูสิถ้าพ่นกิ่งเนี่ยโอ้โหกิ่งแข็งแรงขยายต้นลำต้นขยายเลยนะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็ได้
แม่ แม่พระธรณีมาถวาย
ทำการ
สวยงามมากเลย
นับยอดผ้าป่าแล้วก็กฐินนะคะสำหรับยอด
แล้วท่านก็ยังหล่อพระพุทธเจ้าปางโปรดโลก
ผ้าป่านะคะก็ได้ทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะคะ ส่วนกฐินของมวลหมู่สมาชิก ดับเบิลยู ซี ไอนะคะ
เออใครจะติดต่อคุณแม่
ก็ได้ทั้งหมดนะคะ
ยอดวีรสตรีที่สวยงาม
ได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
อันดับหนึ่งเลยโยม ยังโสดด้วย
รวมยอดกฐินบวกยอดผ้าป่านะคะก็ได้ทั้งหมด
ไม่มีพันธะผูกพันจังหวัดสมุทรสงคราม
หกแสนเจ็ดหมื่น
คุณแม่งติดต่อได้
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะ
ศูนย์เก้าสี่ สามสาม
ก็
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสาม
อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้นะคะสาธุค่ะ
นี่แกเป็นยอด จำหน่ายปุ๋ยอันดับหนึ่ง ติดแต่ติดต่อที่
ใจเราเอาไว้ เราคือเลือด ดับเบิลยู ซี ไอ สู้ไป รวมพลังของเราเป็นหนึ่งเดียว ทุกครั้งที่ทำทำดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำทำสุดชีวิต ทุกครั้งที่ทำทำดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำทำสุดหัวใจ พวกเราคือ World Class ดับเบิลยู ซี ไอ World Class สร้างสรรค์ด้วยหัวใจ World Class เราทำงานกว้างไกล World Class สู่จุดหมายอั ยิ่งใหญ่ เราจะไปด้วยกัน